ใช่ก็บอกให้
ครับ
เขาเก็บมายูคาขึ้นมาเด้อเอาเฉพาะมายูคา
เอา ครับเอาไปวางไว้ตรงไหนดีครับ
ก็เอาไว้ฝั่งนู้นก็ได้
เอาไปฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วเผื่อเอาปิกอัพใส่ไปวัดเลยเนาะ
ครับ
ครับว่าตอนเช้าครับสวัสดีครับ
นั่นไงเขาของเขาจะไว้นู่นหมดเลย เอาแต่ไม้ยูคาเนี่ยเก็บไว้นี่เขาเอาไป เป็นไม้แบบอะ
ครับอย่างพวกเสาอะไรมันไม่ต้องถอนเนาะ
คนคนนี้น่าสวัสดีทุกคนเลยเนาะโดยเฉพาะน้อง
ครับพรุ่งนี้ก็ต้องมา ไปหาไม้ยูคาเพื่อ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อทำแบบอีก
จะทำแบบ ถ้างั้นมันไม่อยู่นะมันจะแตก
ป้าตอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ๋อ โอเคครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวลงไปเลยผมจัดการเลยครับขอถ่ายก่อน
พี่ชันชัยนะคะพี่ชันชัย
ขอถ่ายก่อน
โอ้ย
เอาไปไว้ใส เสียไปไว้ใส อ๋อ
เออ มาแล้วยังขึ้นมาไหมเนาะ จ้า
วันนี้ถมวันนี้เหรอครับ
ครับ
ตรงนี้มันต้อง
ทำวันนี้
เอาตรงนั้นน่าจะเกือบพอแล้ว น่าจะ200
ปลาเผาบ่หรือยังไง
ปลาเผา
อ๋อ อันถือบังคับมาบ่ลูกชายหัน ตาบูดแต่เก่าคือบ่ได้บูดนะแต่เก่านะ อ๋อมาตะกี้ยามครับ
อ๋อ ลุงมีเซลลุงมีเซล
อารมณ์ดีได้ไอ้
แซวเพื่อนบ้าน
ลุงมีเซล
มันมา
แม่ค้านะคะ
ปลาเผาที่อยู่ตรงนี้บ่
จะ อยู่ตรงนี้ใช่
อ๋อ
เราอยู่ตรงนี้
อ๋อ160 180
โอ้ยลุงมีไฟไหมน่ะ
คือวันนี้เขาจะถมที่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเก็บของไว้บ้านก่อน
เอ๊ะลุง มีไฟหรือเปล่า
พักผ่อนพักผ่อน
ไม่มีไฟพี่ชันชัยไม่มีไฟ
โอ้ ต้องหาขนมจีนให้ผมด้วยครับลุงครับ
พี่ชัน ไม่
ไม่มีน้ำยาพร้อม
ไม่มีไฟนะพี่นะ
เมื่อวานนี้ ลุงบอกให้ต่อสายยางน้ำยังทำไม่ได้นะอายตัวเอง
มาแผ่นนี้ผมอยู่ เอาขึ้นไม่ทันวะ
น่าจะครับ เดี๋ยวจะลอง
อันนี้คงได้เอาออกนะพี่เอาออกป่ะ
ไม่เอาไว้เป็นร่มเหรอคะ
มันเป็นต้นอะไร
ไม่เอาไว้เป็นโฮมเหรอ
ไม้อาลาง ไม่อาล่างมันจะลึกหน่อย ไม่ผมลึกแล้วมันผมว่ามันจะรอดหรือ
อ๋อ
มันจะรากมันจะออกไหมเนี่ย
แต่เพิ่นก็สิปรับตัวเองเนี่ยค่ะ
น่าจะรอดครับ
มันจะรอดนะ
รอดเปล่า
น่าจะรอดครับ
คะเพราะว่ามัน
ถ้ารอดก็ไม่เอาออก
ครับ
เพราะ
ใช่
ว่าถ้าเอาออกมันจะโล่งไปเนาะ
ตัวมัน
ใช่
ใช่
มันจะรูล้นเลยตรงนี้
ดูดีนะมีต้นไม้อยู่ก็จะดูดี
จะ
ครับปลูกใหม่
ฮะ
แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยเขาว่ามันจะตายนะ
เลย
ถ้ามัน สูงมันจะตายเลยใช่ไหมราก
สูงนะผม เกือบ 2 เมตร
ใช่
มันจะ
นะ
อ๋อถ้าตายเราก็ตั
ยืนต้น
เพราะ
อ๋อ
ดพอดี
ว่าต้นไม้บางที
ตัดถ้ามันยังไม่ตายก็อย่าเพิ่งตัดเนาะ
เออเนอะ
ไม่เสียดายไง
ผมก็ไม่อยากตัดหรอกแต่ว่าไม้มันยังไม่โตเต็มที่ไงมันยังเป็นไม้เนื้ออ่อนยังไม่มีแกนเยอะ
อ่าใช่
มันอาจจะปรับตัวได้แต่ถ้าไม้แก่ละตาย่
ใช
นั่นๆยืนอย่างนั้นน่ะเห็นไหม
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนต้นนู้น
ไม้เดียวกัน แต่นี่มันยังเป็นไม้นางมันยังอ่อนอยู่
ครับ
มันอาจจะปรับตัวได้
เริ่มเดินออกมานักท่องเที่ยวก็มา นักท่องเที่ยวยังไม่กลับนะฮะหลายๆคน
ยังนอน
ยังนอน
ตามโฮมสเตย์แบบนี้อยู่
ยังนอนโฮมสเตย์แถวนี้อยู่นะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ สนุกกัน
ผมว่าอ่างน้ำแตกแล้วล่ะ
อ๋อซึมอ๋อไม่
ไม่รู้
ต้องเอา
ต้องเอาเทียบกัน
ปูนมาปาดใหม่ ต้องผสมปูนปาดข้างในมัน
มันซึมตรงไอ้นั่นหรือเปล่าคะตรงระบายน้ำนะคะ
หรือลอง เอาน้ำออกแล้วก็ไอ
ผมแนมหาอยู่มันน่ะมันห่วยมันอิหยังมันคือน้ำไหลมันจะใส่หลายแท้ ปูมันอยากเล่นน้ำบ่เนาะ
<laughs> กูอยากเล่นน้ำ
กูอยากเล่นน้
เดี๋ยววันนี้ใครไปนิคมคำสร้อยนะก็อาจจะ ได้เห็นในไลฟ์สดนะว่าอยู่ที่นั่น
ำ ตรงองค์ปู่เนี่ยสร้างใหญ่ยาวแค่ไหนครับลุงพล
ต้องดูพื้นที่มันจะสร้างได้ขนาดไหน
ดูพื้นที่ก่อนแต่ว่าเมื่อคืนนี้ดูข่าวที่ป้าแตนฝันบอกว่า
อ๋อ
สูง7 เมตร
สูง7 เมตร
ครับ
อลังการมากเลยนะ
นะสูง7 เมตรแล้วก็เฉพาะที่รอดได้ประมาณ3 เมตร
โอ้
ที่ดูในข่าวอมรินทร์เมื่อคืนนะ
ครับ อ๋ออมรินทร์ อ๋อครับ
ได้ออกนิดนึง10 วินาที
ใคร
นิดนึงตรงเนี้ย
อ๋อ
<laughs> พี่เหรอ
ครับ
สู้บ่าวต้นไม่ได้สิบ่าวต้นลำแล้วดังเลย
ต้นตามลังเลย
โอ้นี่ลึกมากเลยเนาะ
ใช่ลึก
นี่ลึกมาก
ลึก
สูงกว่า5 เมตร
นะครับ โอ้โหนี่ครับทาง
คือตอนนี้เห็นวิวแบบสูงมาก
สูง บ่ฝายนั่นก็ ฝายนั่นคือพอเฮ็ดไป4 เมตรนะ
กลัวกลัวเวลาหน้าฝนเนาะน้ำมันจะมาเยอะนะเนาะ
3 เมตร
อ๋อ อนาคตก็จะต้องมี
ใช่ไอแผ่นไอ้นั่น
ไอ้นี่อีก ครับ การเซาะการน้ำเซาะ
ก็ต้อง ได้ทำครับ
ใช่
เหมือนที่ไปวัดชินเห็นไหมครับตลิ่งเขาทำหมดเลย
เดี๋ยว พอเขาถมเสร็จก็จะได้เอาแมคโครมาปรับหน้าตรงนี้ขึ้นมาปรับ slope ขึ้นมา
อืม ครับ
เพราะถ้างั้นเดี๋ยวก็ไปอีก เดี๋ยวที่ลุงไปอีก
อันนี้ก็ข้างหน้าเรานี่เป็นภูหลวงนะคะเนาะ
ปีนี้ปลูกหญ้าอยู่นะ
บรรยากาศ
อืม
หญ้าปลูก
ดีดีนะคะ
อ๋อ
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
หญ้ากอใหญ่ๆเนี่ย
พญาเนเปียลง
วันนั้นไปวัดชินได้ของดีอะไรมาไหมครับได้เจอเจ้าวาดไหมครับ
ชินไหน
วัดชินที่ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงที่ขี่ตุ๊กๆอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เจอเจ้าว่าแต่เข้าไปกราบไหว้
มากนะครับ ตัวเกจิก็คือ พระอาจารย์ชำนาญคือท่านเจ้าคุณนั่นแหละครับเป็นอาจารย์ที่เป็นเกจิที่ดังมากดาราก็คือพนมยีรำที่ไปวัดตลอดเลย
อ่า อื
ครับ
ม
นี่ครับวันนี้ลุงใส่เสื้อแมนยูนะทีม เยือน
รักผมนะ
อ้าวมันยังใส่ลิเวอร์พูลอยู่เลยผมยอม
ไอ อ๋อลิเวอร์พูลนั้นเขาซื้อเขา FC ส่งมาให้
ส่งมาให้
เขาเข้าใจว่าผมชอบ
ลิเวอร์โอ
ลิเวอร์พูล
ตายแล้วลุง
ผมเด็กผีครับเด็กผี
ฮะ
งานเข้าเราละ
ไอ อันนั้นต้น ถ้าเขาจะถมมาตัดออกหน่อยเด้อหน่อยเด้อ
ต้นอะไรฮะ
ต้นผงชูรสน่ะ เอาขึ้นมาปลูก
อ๋อ
อ๋อ
ผมปลูกไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ฝายมันมีแร่ผมเครือนี่มันคุมไม่เฉยหน่อยนะต้นผงชูรสนะต้น
เขาบอกคณะอะไรโปรตุเกสหรืออะไรประมาณเนี้ยถ้าเรียกอย่างหนึ่ง
เม็กซิกัน
เม็กซิกัน
เออ
ทำไมโปรตุเกสมาอย่างไรวะ
ย้ายแล้วเขาย้ายประเทศ
เออ
เพราะว่าวันเนี้ยช่วงเช้ายังไงก็ให้เขาถมตรงนี้ให้เต็มก่อน
อ๋อ
ไปถึงคอกอไผ่นั่นแหละถึงคอสะพานน่ะกอไผ่ไว้ไล่ไปนู่นน่ะ
อืม
ไล่ไปนู่นเลย
อ๋อ
ไล่ความสูงมันไม่ได้เท่ากัน ตัวนี้ก็ไล่ความสูงต้นลำไยเงาะทุเรียนเนี่ยเขาเก็บไว้
เสียดายเนาะ
แต่ต้นกล้วยเนี่ยกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยเปลือกบางมาจากอำเภอเลิงนกทานะครับมันสิหวานใช่
ต้นใหญ่มาก
อ๋อ
มันคือบ้านเฮาได้กล้วยบ้านเฮามันกล้วยน้ำว้าบ้านเฮามันอีกแบบนึง อันนี้ก็กล้วยอีกพันหนึ่ง
อันนี้
แต่ยอมรับว่ากล้วยแถวนี้อร่อยจริง
อืม ใช่ไหมคะ
ยิ่งกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยโอ้อร่อยมาก
อร่อยถูกใช่ไหม ขายถูกมาก
ว่าส่วนมากจะได้กินฟรีก็เลยไม่
เออก็เลยไม่รู้ราคา
ก็เลยอร่อยใช่ไหม
ดูราคา
แต่รู้ว่าอร่อยถูกขายถูกมาก
รู้แต่ว่าอร่อยไปกินหน้าบ้านลุงก็แหละ
ตรงนี้ก็คงจะถมมา ให้สุดเลย
ตอนนี้มะละกอตรงนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
มะละกอ
โอ้
มะละกอเยอะมากเลย
ลุงมาก็ยังทันครับลุงมาก็ยังทันยังไม่เสร็จ
มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ มันก็เป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ
เออถูกแล้วถูกแล้วไอ้ <coughs> มันก็เป็นลักษณะถุงเงินแบบนี้เนาะ พื้นที่อ่ะ
อ๋อ
พื้นที่บ้านผมมันเหมือนกับ เหมือนคอขวดแบบนี้เนาะ
อืม
เหมือนกับลูกน้ำเต้าเนาะ
ถุงเงินถุงทอง
อ๋อ ถ้า ที่ดินลุง
สามงานกว่า
สามงานนะฮะ
ประมาณ3 งานแล้วถึงแล้ว
มีหลายๆ FC หลายๆคนรู้นะผมไม่รู้ <laughs> เก่งมากเลย FC แต่ละ